โยมโอครับโยมโอครับครูบาสิทธัตถ์ท่านยืนรอโยมโออยู่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ที่ขยับมาหน่อยนึงนั่นนะนั่นนะครับถูกคู่แล้วครับผมสาธุ โอ้วันนี้ถวายนักเรียนอังกฤษเลยนะน่ะ อนุโมทนาสาธุการในกุศลเจตนาของทุกท่านเจ้าภาพนะครับ สาธุสาธุสาธุอนุโมทามิ ครับผม <coughs> อนุโมทนา ในกุศลเจตนาทุกท่านเจ้าภาพที่มา ถวายภัตตาหารมาถวายกำลังใจพระคุณเจ้าครับ พวกเราล้วนแต่เป็นนักเรียน เมื่อวานมีหลวงพ่อองค์หนึ่ง เดินไปหาที่กุฏิจะไปขอมอบตัวเป็นศิษย์อย่ามาเป็นศิษย์ผมนะหลวงพ่อ <laughs> ท่านจะไปขอมอบตัวเป็นศิษย์อาจารย์ ผมเป็นนักเรียนหลวงพ่อผมนี่ปุถุชนกิเลสเต็มใจอย่ามาถวายอย่ามาเป็นลูกศิษย์ผมนะ อาจารย์ของพวกเราคือหลวงพ่อวิริยัง ถวายตัวเป็นศิษย์หลวงพ่อวิริยังแล้วเอ้าแต่ว่าเวลาผมฟังเทศน์ผมฟังอาจารย์เทศน์เอ้าไม่ใช่ไม่ใช่ ท่านไม่ได้ฟังเทศน์ผมนะท่านฟังเทศน์หลวงพ่อวิริยัง ผมจำคำสอนหลวงพ่อวิริยังมาพูดให้พวกท่านฟังเฉยๆถ้าจะมองนะผมยังเป็นนักเรียนเหมือนกันหลวงพ่อเป็นอาจารย์หลวงพ่อเป็นครู ผมเป็นได้มากสุดแค่ติวเตอร์ครับผมเป็นอย่างอื่นไม่ได้แล้วครับอย่ามาเป็นลูกศิษย์ผมนะครับนั่นเหมือนกันนะพวกเรามา เรียนต่างรูปต่างคนต่างเป็นนักเรียนพระเจ้าประสงค์เป็นนักเรียนญาติโยมทั้งหลายเป็นนักเรียน เป็นนักเรียนที่เรียนวิชานี้ศึกษาจากครู ครูเป็นผู้สอนเรามีครู คนเดียวกันคือหลวงพ่อวิริยัง ครับ โดยหลักการวิธีการ ฉะนั้น หลายๆคนเนี่ยได้ยินได้ฟัง <coughs> พวกบางคนบอกว่าหลวงพ่อวิริยังสอนสมาธิขั้นพื้นฐานหลวงพ่อวิริยังสอนสมาธิขั้นพื้นฐานโอ้ย พอได้ยินแล้วก็สงสารสงสารคนพูด หลวงพ่อสอนสมาธิตั้งแต่ไม่เป็น ไปจนถึงขั้นตัดชาติขาดภพจบกิเลสเป็นยังไงหลวงพ่อสอนทุกกระบวนการ แต่ตัวเองพอปฏิบัติแล้วไปไม่ถึงก็ว่าครูบาอาจารย์สอนแค่ขั้นพื้นฐานนิมนต์ครูบาอาจารย์ครับผมนิมนต์รับภัตตาหารครับพันเตครับนิมนต์ครับผมนิมนต์ครับ แล้วเราก็ไปบอกว่าครูบาอาจารย์สอนขั้นพื้นฐาน นึกพุทโธพุทโธพุทโธเนี่ยบริกรรมพุทโธพุทโธไปลมหายใจหายคำบริกรรมหายไปต่อไม่เป็นก็ว่าครูบาอาจารย์สอนขั้นพื้นฐาน จริงๆแล้วมันมีวิธีการไปต่อแต่ไม่ได้ใส่ใจในการประพฤติปฏิบัติแล้วก็บอกว่าครูบาอาจารย์เนี่ย สอนสมาธิแค่ขั้นพื้นฐานไม่ได้สอนจริงจังโอ้ยเห็นแล้วก็สงสารคนพูดตัวปฏิบัติไปแล้วไม่เข้าใจปฏิบัติไปแล้วไปไม่ถึงพอไปไม่ถึงก็ว่าครูบาอาจารย์พานไปดูถูกวิชาคำสอนครูบาอาจารย์ หลักการวิธีการหลวงปู่กงมาท่านพูด ลูกศิษย์หลวงปู่กงมาพูดเหมือนกันหมด หลักการวิธีการหลวงปู่มั่นพูดลูกศิษย์หลวงปู่มั่นก็พูดเหมือนกันหมด จิตเดิมแท้มันชื่อว่าถีติภูตัง ไอ้ถีติภูตังเนี่ยเป็นของไม่รู้เป็นของไม่รู้จริงๆอวิชชาเนี่ยยังมีความว่ารู้ไม่จริงอยู่ไม่รู้ดีไม่รู้ชั่ววิชาเนี่ยรู้ดีรู้ชั่วอยู่แต่ถีติภูตังจิตเดิมแท้ไม่รู้อะไรเลย ทำสมาธิทุกวันทุกวันเนี่ยเพื่อจะหาไอ้ตัวเนี้ยหาถีติภูตังเนี่ยครูบาอาจารย์ว่าถีติภูตังเป็นของบริสุทธิ์เป็นของบริสุทธิ์เราจึงใช้สิ่งบริสุทธิ์เพื่อจะนำหาถีติภูตังเพื่อจะตามหาถีติภูตังคือเอาพุทโธเป็นของบริสุทธิ์เป็นเครื่องนำไป นึกพุทโธพุทโธพุทโธไปพอคำบริกรรมมันหายตามหาตัวผู้รู้ใครล่ะที่เป็นคนที่รู้จักการบริกรรมพุทโธ อะไรความรู้สึกไหนที่เป็นตัวรู้สึกว่าเราโกรธนะเราเกลียดนะเราดีใจเราเสียใจนะอาการที่มันตาเราเห็นรูปจมูกดมกลิ่นลิ้นรู้รสสัมผัสกายจับต้องใจคิดมีอะไรเป็นตัวบังคับรับรู้ไอ้ตัวนั้นแหละคือตัวผู้รู้ถ้าหาตัวผู้รู้เจอ ก็จะเห็นตัวต้นของมันพอเห็นตัวมันแล้วก็จะเห็นต้นมัน ว่าความคิดมันผุดมันเกิดขึ้นมาจากตำแหน่งนี้มันผุดขึ้นมาจากจุดนี้ ความรู้สึกมันผุดขึ้นมาจากจุดนี้แม้แต่พุทโธที่เรานึกคำว่าพุทโธเนี่ยมันผุดขึ้นมาจากสิ่งนี้จากตำแหน่งนี้ จิตดวงนี้เป็นผู้รับรู้จิตดวงนี้เป็นผู้รู้สึก แม้แต่กายสัมผัสดูลมหายใจนี่ ลมตัวที่มันสัมผัสลมหายใจความรู้สึกต้นของความรู้สึกมันอยู่ตรงไหน ตามหาต้นความรู้สึกนี้ให้เจอนั่นคือถีติภูตังนี่คือตัวเดิมมัน หาตัวจุดต้นจิตให้มันเจอหาตัวต้นลมให้มันเจอตัวต้นลมนี่แหละเป็นตัวเริ่มต้นของอารมณ์เป็นตัวเริ่มต้นของความคิด เราสาวหาตัวต้นที่มันอยู่ลึกขนาดนั้นแล้วดับมันลงนะเนี่ยครูบาอาจารย์สอนอย่างนั้น เราจะเห็นตัวที่มันจรเข้ามาในใจความรักความโลภความโกรธความหลงเห็นตัวมันแล้วก็พิจารณามันเป็นอนิจจังคือความไม่เที่ยงเป็นทุกขังคือความเป็นทุกข์ทนอยู่ได้ยากเป็นอนัตตาคือความไม่มีตัวไม่มีตนหาแก่นสารสาระไม่ได้บังคับบัญชามันไม่ได้ ถ้าเห็นอย่างนั้นแล้วก็ละมัน มันละครั้งเดียวไม่ได้ก็ค่อยๆสอนมันสอนมันทุกๆวันเอาความจริงเข้าสอนหัวใจตัวเองเอาสิ่งน้อมเข้ามาสอนตัวเอง เอาของข้างนอกน้อมเข้ามาสอนตัวเองเรียกว่าพหิทาธรรมมาเอาเครื่องเรื่องในใจสอนใจตัวเองเรียกว่าอัจฉตาธรรมมา สองอย่างนี้ประกอบกันพิจารณาเอาพื้นฐานอนัตตลักขณสูตรเป็นตัวพิจารณาอย่างนั้นตัดชาติขาดภพสิ้นทุกวัฏสงสารได้วิธีการครูบาอาจารย์ก็พูดจนครบอยู่ แต่สุดท้ายพอไม่ได้ประพฤติพอไม่ได้ปฏิบัติยอกยอกแยกแยกก็แปลว่าโอ้ยครูบาอาจารย์สอนพื้นฐานครูบาอาจารย์สอนสมาธิเล็กๆน้อยๆเปล่า วิธีการปฏิบัติอย่างนี้ของครูบาอาจารย์รับผิดชอบดูแลพวกเราไปจนการสิ้นตัดขาดจากกิเลสอาสวะในวัฏสงสาร ถ้าประพฤติปฏิบัติอย่างนี้ไปรู้วิธีการปฏิบัติในฐานในใจมัน เห็นความคิดเห็นความคิดมันเป็นรูปรู้สึกความคิดเป็นเวทนาไอ้ตัวความคิดเนี่ยตัวดูมันความเปลี่ยนแปลงของความคิดมันเป็นอนิจจังมันเป็นทุกขังมันเป็นอนัตตามันเป็นตัวธรรม เอาจิตที่มันดูจิตนั่นแหละเป็นตัวจิตแล้วอย่างนี้เรียกว่ามหาสติปัฏฐาน แต่ท่านตั้งสติปัฏฐานอย่างนี้ท่านตั้งอยู่ข้างในท่านไม่ได้ตั้งอยู่ข้างนอกท่านไม่ได้เอากายเบื้องต้นท่านเอากายแต่พอถึงที่สุดแล้วท่านทิ้งกายเข้าไปพิจารณาฐานคือความคิด ครูบาอาจารย์ท่านจึงบอกว่านิพพานไม่ได้อยู่ไกลอยู่ระหว่างตัวผู้รู้และผู้ถูกรู้แค่หาตัวรู้ให้มันเจอ เนี่ยหลักการวิธีการประพฤติปฏิบัติมีอยู่เป็นเนติแบบแผนครูบาอาจารย์ท่านวางไว้ฉะนั้น วิธีการที่พระเจ้าพระสงฆ์ท่านมาศึกษา ท่านก็ศึกษาเอาสิ่งนี้ล่ะ ศึกษาเอาตัวต้นจิตแยกจิตกับอารมณ์ให้มันออกจากกันได้เมื่อเห็นอารมณ์คัดอารมณ์ออกจากจิตแล้วก็ จับจิตดูจิตเล็งลงไปในที่จิตแล้วเห็นจิตให้มันสว่างโล่งแจ้งวิธีการปฏิบัติมันก็มีเท่านั้น มันก็มีเท่านั้นแต่คนไม่เข้าใจก็จะไปบอกว่านี่ครูบาอาจารย์เนี่ยสอนแต่พื้นฐานสอนแต่ขั้นพื้นฐานก็ตัวไม่ได้ลงลึก ตัวไม่ได้เอาชีวิตเข้าแลกตัวก็ไม่ได้เห็นอาจเห็นธรรมอย่างนั้น บางคนบอกว่า ถ้าทำสมาธิขั้นพื้นฐานแล้วจะไปยังไงต่อไปอยู่วัดป่าสมเด็จพระญาณวชิโรดม3 เดือนขอแค่3 เดือนถ้าไม่เห็นอะไรแล้วอย่านับถือเจ้าอาวาสหลักการวิธีการครูบาอาจารย์ท่านวางเป็นแบบแผนเป็นแนวทางว่าอย่างถูกต้องพิสูจน์ได้แล้วไม่ใช่แค่อาตมาภาพคนเดียวพิสูจน์หมู่พระเจ้าพระสงฆ์เดินทางมาจากจตุทิศ มาจากทั่วสารทิศท่านก็มาพิสูจน์ไม่ได้พิสูจน์แค่ตอนนี้พิสูจน์แม้แต่ตอนที่หลวงพ่อท่านก็ยังมีชีวิตอยู่ก็ยังได้พิสูจน์ฉะนั้นหนทางนี้เป็นหนทางของความดับทุกข์แก้ไขทุกข์ในใจตัวเองดังนั้นพระเจ้าพระสงฆ์ทั้งหลายท่านมาพิสูจน์ทดลองแล้วท่านเห็นอย่างนั้นจริงพิจารณาอย่างนั้นได้นี่เป็นของประเสริฐที่สุดฉะนั้นพอไม่ได้ประพฤติปฏิบัติก็จะว่าครูบาอาจารย์เราสอนแค่พื้นฐานครูบาอาจารย์เราไม่ได้สอนพ้นทุกข์เนี่ยอันนี้ก็ถือว่าไปตีค่าครูบาอาจารย์น้อยลงด้อยค่าครูบาอาจารย์ แต่ทั้งที่วิธีการประพฤติปฏิบัติท่านถึงที่สุดของการปฏิบัติฉะนั้นวันนี้ครูบาอาจารย์พระเจ้าพระสงฆ์ทั้งหลาย หวังในความพ้นทุกข์จึงพากันมาศึกษามาปฏิบัติหัวใจท่านปรารถนาความหลุดพ้นจากวัฏสงสารจึงมาตั้งใจประพฤติปฏิบัติกันแม้เราท่านทั้งหลายผู้ที่มาอนุเคราะห์สงเคราะห์ดูแลเราก็เป็นบุคคลสำคัญที่ช่วยผลักดัน การวิถีทางของการพ้นทุกข์ของพระเจ้าพระสงฆ์ทั้งหลายนั้นให้เดินทางไปด้วยความราบเรียบ ไปความราบรื่น หลวงพ่อท่านว่า วิธีการปฏิบัติพระพุทธเจ้าเนี่ย สุขาปฏิปทาขิปาภิญญาปฏิบัติง่ายๆแต่ก็สำเร็จเร็วก็มี สุขาปฏิปทาทันธาภิญญาปฏิบัติง่ายสำเร็จช้าก็มี ทุกขาปฏิปทาขิปาภิญญา ปฏิบัติยากๆสำเร็จง่ายก็มีทุกขาปฏิปทาทันธาภิญญาปฏิบัติยากๆสำเร็จยากๆก็มี แต่พอเราตัดความว่ายากออก เราตัดความว่าลำบากออกพอได้ศรัทธาสาธุชนโยมพ่อโยมแม่โยมลุงโยมป้าโยมตาโยมยายช่วยกันมาเป็นภัตตาหารมาเป็นน้ำเป็นเครื่องดูแลพระเจ้าพระสงฆ์ให้ท่านได้ปฏิบัติง่ายๆ ส่วนจะได้เห็นง่ายหรือเห็นยากนะอันนั้นเป็นหน้าที่ของท่านที่จะประพฤติปฏิบัติ หลวงพ่อบางองค์ปฏิบัติกลางค่ำกลางคืนเดินจงกรมทำสมาธิภาวนาหลวงพ่อบางองค์เคี่ยวเข็นหัวใจตัวเองเราเห็นอย่างนั้นก็ดีใจว่า สิ่งที่พวกเราอำนวยการดูแลอนุเคราะห์พระคุณเจ้า เป็น อุปกรณ์เครื่องใช้เป็นภัตตาหารที่ญาติโยมนำมาถวายท่านเหล่านั้นตั้งใจในการประพฤติปฏิบัติฝักใฝ่ที่อยากจะพ้นทุกข์ตามแนวทางขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเท่านี้พวกเราก็ภาคภูมิใจในการปฏิบัติฉะนั้นถือว่าเป็นมหานิสงส์เป็นบุญใหญ่เพราะเราทำบุญเพื่ออนุเคราะห์พระคุณเจ้าท่านได้พ้นจากทุกข์ท่านได้ศึกษาสมาธิดูจิตดูใจกดข่มหัวใจท่านด้วยวิชาพ่อแม่ครูบาอาจารย์อย่างนั้นถือว่าเป็นสิ่งที่สมควรที่สุดและเป็นเรื่องน่าอนุโมทนา และทุกท่านได้ยินดีในบุญที่เราทั้งหลายได้กระทำว่าเรากำลังสร้างพระสุปฏิปันโนว่าเรากำลัง สนับสนุนดูแลพระเจ้าพระสงฆ์ให้ท่านพ้นทุกข์ สนับสนุนดูแลพระเจ้าพระสงฆ์เหล่านั้นให้เอาวิชาความรู้ไปรักษาพระศาสนาไว้ทำหน้าที่แทนพวกเรา คือท่านเริ่มต้นเพราะท่านได้เห็นธรรมท่านมีจิตคิดจะอยากจะ สร้างสรรค์งานพระศาสนาท่านมีจิตอย่างนั้นได้เพราะท่านไม่มีความห่วงใยในเรื่องภัตตาหารท่านทั้งหลายเป็นผู้ยึดถือเอาความห่วงใยนั้นเปลื้องความห่วงใยนั้นออกจากใจพระคุณเจ้าอานิสงส์ที่ท่านทำทั้งหลายก็ย่อมมีแก่ท่านผู้สนับสนุนทุกท่านทุกคนให้ทุกท่านได้ยินดีในกุศลส่วนนั้นทุกท่านทุกคนนะครับลำดับถัดไปจะได้นำพาคณะศรัทธา ได้พากันสวดลักขีเพื่อเติมบุญส่วนของภาวนามัยเป็นลำดับสืบไปครับผม